เราเข้าใจแหละว่าเขาดำเนินเรื่องเร็วมันมีอะไรให้ไขเยอะแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าไม่ได้อินหรือไม่ได้รู้เรื่องราวหรือไม่ได้ค่อยได้ติดตามอะไรแล้วไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแฟนของจุดเล็กๆหลายๆจุดที่เขาใส่เข้ามาก็จะพลาดเลย วันนี้มาพูดถึงหนัง Star Wars Rise of the Skywalker
อือฮึ
เป็นภาคที่จะเป็นภาคที่9เป็นภาคที่9ของ
เก้า ตระกูลสกายวอล์กเกอร์ ถ้าสามรุ่นถ้าใครที่เป็นแฟน
ใช่
Star Wars น่าจะรู้กันดี
อ่า
ก็คือรุ่นพ่อก็คืออนาคินสกายวอล์กเกอร์
อ่า อืม
รุ่นลูกลุคสกายวอล์กเกอร์และรุ่นนี้
อืม
เบนสกายวอล์กเกอร์แล้วกัน
เออ พูดความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างไปดูมาแล้วไม่ถามว่าชอบไหมหรือว่าอะไรหรือว่าสนุกไม่สนุกแต่ถามว่าความรู้สึกเป็นไงลองพูด
อืม
ผิดคาดบ้างไหมในการคาดเดาของแฟนๆ
กึ่งกึ่งไม่มีอะไรผิดคาดเท่าไหร่ นี่แหละที่เดี๋ยวเราคุยกัน detail ว่าคืออะไรบ้าง
พี่
ก็ ถือว่าชอบเลยเพราะว่า มันอาจจะไม่ตอบสนองคนรุ่นใหม่เนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นหนังที่ จับต้องได้มันเป็นความคลาสสิก ส่วนตัวของแฟน คลาสสิกว่างั้นเถอะว่าคิดถึง
สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า กูไม่รู้เรื่องเลย กำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยแต่เข้าใจพอ
อืม
concept แล้วก็เราตามมาเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามีสกายวอล์กเกอร์มีเจไดมีฝ่ายจักรวรรดิอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วแหละแต่คือมันเหมือน มันเดินทางมาไกลจนเราก็ไม่ได้ไปสนใจปมอะไรต่างๆแต่ว่า
อืม
ถามว่าคือผมมาได้ดูทั้งภาคที่แล้วภาคก่อนๆด้วยมาเก็บบ้างปะปายกับภาคเนี้ยรู้สึกว่าภาคเนี้ย แอคชั่นสนุกดี
อืม
แบบว่าดูง่ายอ่ะมันดูไม่ดูเหมือนเขาคลายปมจริงๆอ่ะคือเหมือนกับว่ามีทั้ง
อืม อ่า
service แฟนด้วยแหละแล้วก็แบบหลายๆอย่างแล้วก็มีทั้ง แบบว่า ใครชอบอะไรก็ใส่มา มันดูไม่ค่อย dark ไม่ค่อยหม่นไม่ค่อยอะไรเลยไม่ค่อย
อืม ก็เป็นหนังแอคชั่นได้เลย
ก็เลยก็ดูถือว่าสนุกไหมดูเอาสนุกยิ่งถ้าเป็นผมไม่ใช่แฟนอยู่แล้วก็เข้าใจเลยว่าเอ้ยดูอย่างเงี้ยเพลินได้แต่ถ้าเป็นแฟน
อืม อืม
มึงคูณ10คูณ100 คูณพันคูณหมื่นเข้าไปเลยเพราะยังไงก็โอ้โหรู้เรื่องพอแล้วยิ่งนี้ยังสนุกด้วยผมว่าน่าจะชอบนะ
ใช่ ก็มันถือเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งว่าโอเคด้วยความยาวว่าหนังมันตั้งแต่ A New Hope มาเนี่ยถือว่าถ้าไม่ใช่ตามมาทุกภาค รายละเอียดถ้าไม่ได้เก็บมานะก็จะหลงได้เลยเพราะว่า detail มันเยอะมาก
เออใช่
แล้วเป็น detail ที่เอาใจแฟนโดยเฉพาะด้วยนะ
อืม
เออ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ดูทั้งหมดหรือดูผ่านๆเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ
ถึงแม้ดูผ่านๆก็ไม่ใช่ใช่
ก็ไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันตอบอะไร มันกำลังคลี่คลายปัญหาอะไรที่มันเคยทิ้งปมไว้ตั้งแต่ภาคเก่าอะไรเงี้ย
เออ อืม อืมอืมอืม
นี่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ยังมองว่านี่คือเอาใจแฟน
อ่า
คนรุ่นใหม่ถ้าเพิ่งมาเริ่มก็
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ คุณต้องไปตามเก็บเอาเองนะต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่นะจริงๆ JJ เนี่ยผู้กำกับเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบ เรียกว่า ศรัทธาคลั่งไคล้ Star Wars มากครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่าเขาจะไม่ทำ
อ่า
Star Wars เพราะเขากลัวว่าเขาจะทำให้สิ่งที่เขาบูชาเนี่ยเสียหาย
อืม ไม่ดีอ่า
แล้วก็สุดท้ายมันก็เรียกร้องคล้ายๆว่าทนแรงเรียกร้องไม่ไหวแล้วก็ทั้ง
อ่า
produce อะไรเขาก็เชื่อมือด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้ทำ
อืม
Force Awakens ก็ถือว่าทำได้สนุกอะไรเงี้ย
อื
จนมาครั้งนี้อีก
ม
เป็น
อืม
ทีหนึ่ง
ชอบตรงนั้นว่าเฮ้ยมันเสริมจินตนาการระหว่างที่เราตอนเป็นเด็กๆที่เล่น
อ่า อ่า
ยานอวกาศเล่นอะไรแบบ แล้วก็รู้สึกว่าเขายัง อันนี้ไม่รู้นะ ว่าธรรมเนียมการถ่ายของเขาที่ยังบอกว่าหุ่นยังใช้แบบระบบหุ่นชักอยู่
อ่า
ใช้แบบอันเล็กๆโมเดลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
mechanic ต้อง มีการบังคับควบคุมบางอย่าง
ยังยึบยึบอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของสำหรับมัน service แฟนเหมือนกัน
อะไร
เป็นสำหรับแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่จอร์จลูคัสทำเนี่ยเขาพยายามใช้
อ่า
CG แบบว่าทำตัวละคร CG เพียบเลย
อืม
แล้วมันจะรู้สึกขัดหูขัดตา
อืม
มันคือภาพจำ
จาจาบิงจาจาบิงเงี้ย
โอ้โห สุดยอดเลย คือมันเป็นภาพจำของแฟนหนังอะ
อ่า
ว่า Star Wars คือเป็นเทคนิคพื้นๆ
อืม
เทคนิคหุ่นเชิดหุ่นชัก
ของจริงเรียว
real model
เออ
อาจจะขยับไม่ได้สวยมากแต่ว่าคือนี่แหละคือเอกลักษณ์
เออ อ่า
การที่เปลี่ยน โอเคสุดท้ายแล้วจอร์จลูคัสสร้างสรรค์นะ การหาเทคนิคใหม่ๆ มาช่วยเล่าเรื่องสารพัดวิธีการเนี่ย แต่บางอย่างพอว่ามันกลายเป็นเขาเรียกว่าเทคนิคนำเนื้อเรื่องอ่ะ
อืม
แฟนเลยไม่โอเคไงรู้สึกเลอะเทอะเกินไป
อืมอืม
รู้สึกเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วแฟนหนังก็เรียกร้องว่า
อืม
ถ้าจะใช้ต้องผสมกันให้ดี
อ่า
อืม
คืออย่างในตั้งแต่ Force Awakens มาเนี่ย เห็นว่าเทคนิคมีทั้งสองแบบ
อืม
ทั้งที่เป็น CG ล้วนๆ
อืม
ทั้งที่เป็นหุ่นเชิด
อืม
แล้วมันก็อยู่กันได้ไง บุคลิกมันกลายเป็นบุคลิกแบบเก่าๆอ่ะแต่มันดูดีอ่ะ
อืมอืม
ดูโอเคอ่ะอยู่ถ้าอยู่ในโลกนี้นะ
อืม
อยู่ในโลก Star Wars นะ
อืมมาอยู่ในนี้บอกคลาสสิก
คลาสสิกเลย
พอไอ้นั่นบอกว่า
พออยู่ที่ถ้าอยู่ที่อื่นเชยเชยเออ
ตกรุ่น
ถ้าอยู่ในนี้มันเหมาะมันเหมาะ
เออถ้าพูดเรื่องหุ่นเนี่ยมันมีหลายตัว มีทั้ง BBA มีทั้ง
อืม DO
CTPO แล้วก็มี
ไอ้ตัวใหม่ DO
เออคือตอน หรือแม้กระทั่งไอตัวอ่ะพูดง่ายๆเราจัดเซตว่าไม่ใช่คนอ่ะพวกที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
อ่า อืม
ปมความดราม่าเหมือนภาคนี้เนี่ยเขามีใส่มาแต่สำหรับผมมันอ่อนไปไหมวะ
ไม่หรอกแต่คือตัวละครพวกนี้มัน หน้าที่หลักมันไม่ได้มาขับเน้นเนื้อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
อื
มันเหมือนเป็นตัวเป็นตัวผ่อนคลายอยู่แล้วอ่ะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ม อืม
ตัว
ตัวผู้ช่วยตัวถ้าเป็นหนังไทย
ตัวผู้ช่วยอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ก็เป็นตัวโจ๊กตัว
อ่า
อะไร
เล่นบอกตัวแซวบัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ของไอชิวี่
เหมือนกัน
ถ้าอีกนิดนึงมันดราม่ามันก็ไม่ดราม่ามันเดี๋ยว
เออ ใช่
อีกนิดนึง
เอ้ย
แต่เราชอบแล้วนะในจังหวะแบบเนี้ยคือแบบ
อ่ะ
แต่มัน
คือมันไม่ขยี้เลยในตอนเนี้ย
ก็เลยเนี่ยแหละว่านิดนึงคือแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมในความ
คือพวกเนี้ยสุดท้ายแล้วมันตัวละครเสริม
อื
เออคือสุดท้ายแล้วหนังมันก็ไปโฟกัสที่ตัวละครหลักที่เป็นนี่แหละ
ม อืมอืมอืม
ตระกูลสกายวอล์กเกอร์
อืม
แก๊ง The Sith Lord ทั้งหลายอะไรพวกนี้มากกว่าเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า ชอบตัวละครไหนบ้างไหมอันนี้ดีกว่าเออภาคนี้มันรู้สึกมีผมว่ามันมีประกายตัวละครอยู่ผมชอบหลายตัว หนึ่งในนั้นผมชอบไอ้ Kylo Ren เนี่ยแหละ
อืม
ผมรู้สึกว่าบทบาทเขามันโอ้โห คือมันเป็นอะไรผมเชื่อไปตามนั้นเลยอะ
ใช่ใช่
มึงจะทำแบบนี้กูก็เชื่อพอมึง
อืม
จะทำแบบนี้มึงก็มีเหตุผลของมึงโอ้โหชอบมากอะไรเงี้ย
คือ Kylo Ren เนี่ย ตั้งแต่ภาค Force Awakens มาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่โดนเหยียดหยามมากนะ
ว่า
ว่าเป็นตัวร้ายที่ไม่เจ๋งอะ
อืม
แต่มาถึงภาคนี้มันมีบทพิสูจน์บางอย่าง
เออผมว่า
ที่ทำให้ก็ มีคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้นะ
ยอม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 
คือ Kylo Ren เนี่ย เปิดมาตั้งแต่ Force Awakens มาอยู่ในฐานะเหมือนเด็กนิสัยเสีย
อืม
คือไม่ได้มีความลึกคือ ในหนังภาคนั้นยังไม่ได้เล่ามากกว่าว่า Kylo Ren เนี่ย สุดท้ายแล้วพื้นฐาน ที่มาที่ไปของความชั่วร้ายของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วหนังมันค่อยเสริม
อืม อื ม
Last Jedi ก็เสริมมาอีกหน่อยนึงพอภาคเนี้ยมันก็มาถึงที่สุดของ ตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็สามารถเรียกคะแนนได้นะทำให้มอง
อืม อืม
Kylo Ren ไปอีกแบบนึงได้เลยอะไรเงี้ยื
อ ม
ถือว่า อีกเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สุดท้ายแล้ว เอาอยู่
อืม
แล้วก็ด้วยนักแสดงด้วยนะที่สามารถ
อืม
present เรื่องราวผ่านตัวละครเขาได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าบอกว่าเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าจะไปไม่ไปต่อนะ จะปิดซีรีส์แล้ว ในภาคเนี้ย
อ่า
happy กับการปิดหรือว่าอยากให้มันไปต่อ
มันควรจะปิดได้แล้วก็บอกว่าเนื้อเรื่องของ Star Wars เนี่ยตอนจอร์จลูคัสเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็ตั้งใจไว้เป็น9ภาค9ตอนนี้เลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ 1977 ที่เขาประกาศออกมาเนี่ยคือเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็คือเล่าเรื่องของ3รุ่นอยู่แล้ว
อืม
ประเด็นก็คือยังรู้สึกว่าใน9ตอนที่เราดูกันมาเนี่ยเนื้อเรื่องมันยังวนๆอยู่ที่เดิม
อื
ถึงจะเป็นคน 3รุ่นก็จริงแหละ
ม
อือฮึ
แต่ว่าด้วยตัวร้ายสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นแก๊งเดิม
อืม ตลบหลังกันบ้าง
อืม
ใช่สุดท้ายแล้วมันคือ มันก็เหมือน9ภาคเนี่ยคือเหมือนเรื่องเดียวกันเนี่ย
อืม
เรื่อง 9ภาคคือ
เออ
ที่รู้สึกต่างจริงพอดูถึงตอนนี้พอดูจบนะสิ่งที่รู้สึกต่างจริงๆอ่ะคือ episode 1 2 3นะ
อ๋อเหรอ
ที่รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจาก4 5 6 7 8 9อ่ะ
อ๋อ
ความคล้ายคลึงของเนื้อเรื่องความคล้ายคลึงของพล็อตเรื่องเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยมันยังวนอยู่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่ามันเป็นการเอาใจคนแต่ละรุ่นไง
อืม อืม
40 ปีก่อนจะเอาใจคนรุ่นนู้นด้วย
อ่า
เอาแก๊งใหม่ด้วยก็คือคล้ายๆทำซ้ำ
อ่า อ
reuse บางอืย่าง
ม
มันเลยแบบว่า ถ้าจะทำเรื่องของตระกูลเนี้ยสกายวอล์กเกอร์เนี่ยก็ควรจะ wrap ได้แล้วควรจะจบได้แล้ว
อื
นะ
อ๋อไปต่อกว่านี้นี่คือเออ
ม
ถ้าไปต่อกว่านี้ต้องเปิดกว้างไปกว่านี้อีกนะ
ซึ่งยากนะเอาจริงๆแล้วนะ
ได้นะยังมองว่าได้นะคือ
เหรอ อืม
พูดง่ายๆว่าตัวละครเนี่ยคือ
อืม
ถ้าบิ๊กบอกว่าชอบ ไคโลเรนใช่ไหม
ไคโลเรนเออ
สำหรับเราเราชอบ Rey ชอบ Rey มาก
เออ
คือจริงๆ Rey เนี่ยแทบจะไม่ต่างจากลุคสกายวอล์กเกอร์นะ
อืม
อืม
ก็คือเป็นเด็กที่ เหมือนจับพลัดจับผลูมา ทำภารกิจใหญ่ช่วยโลกโดยไม่ได้ตั้งใจช่วยจักรวาลโดยไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเออเออ
ตัวละคร Rey เนี่ยสามารถไปเจอภารกิจอะไรอีกก็ได้ไง
อ๋อื
อ ม
ด้วย character ที่เขาสร้างมาที่แบบเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรสารพัดวิธีการที่เขาเล่าผ่านตัวละครตัวเนี้ยมันไปต่อได้ไปเจอภารกิจได้
อืม
ประเด็นก็คือคุณต้องหาอะไรก็ตามที่มันทัดเทียม ความสามารถของตัวละครตัวนี้เนื้อเรื่องจะสนุกกว่านี้เนี่ย
อืม อืม
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าบางอย่างมันเหมือนซ้ำย่ำอยู่กับที่นิดนึงอะไรเงี้ย
ถือว่าภาคนี้มัน service เยอะไหม
เยอะเกินไป
เยอะจริงเหรอ
เยอะไป
อะไรอะไร
คือด้วยความที่มันเป็นภาคจบอะอย่างที่เราคุยกันว่าสุดท้ายแล้วมันพยายามจบทุกเรื่องภายใน2ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงครึ่งเนี่ย
อ๋อ อืม
ทุกเรื่องราวทุกตัวละครทุกพล็อตที่มีปัญหามีทิ้งไว้อะ
อืม
มันพยายามบีบอัดอะ
อืม
ให้มันอยู่ในหนังภาคนี้ทั้งหมดอะ
อืม
จนรู้สึกเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คือมันแน่นอะแน่นมากอะ
แป๊บหนึ่งไอ้ลุงเสื้อเหลืองก็มา
ทุกอย่างเลยทุกตัวละครที่
<laughs>
โอเคมันอาจจะมีปัญหาโอเคเรื่องอย่างเรื่องของ Rey อาเงี้ยก็เคยคิดว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ตั้งแต่ตอนที่เขาวางแผนกันเสร็จแล้วแคร์รีฟิชเชอร์มาเสียชีวิตไปก่อน วิธี มันก็เลยต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์จริงอะนะแต่ว่าอย่างอื่นอีกนะ
อืม
ในตัวละครที่โผล่มาใหม่ แต่ตัวละครเก่าทุกอย่างมันโดนบีบอัดอยู่ในหนังภาคนี้ไปหมดอะไรเงี้ยมันเลยดูแบบ
อืม
ดูรกไปนิดนึงอ่ะดูวุ่นวายไปนิดนึงแต่ถามว่ามันพึงพอใจไหมคือพึงพอใจไง
อ๋อ อืม
ด้วยความที่ว่าพอเป็นภาคจบแล้วเราต้องการคำตอบหลายๆอย่างอ่ะ
ก็มาเถอะ
มาเถอะตอบมาเถอะตอบมาเลยตอบมาเลยมีอะไรก็อธิบายกูมาให้หมดเลยเงี้ยโอกาสสุดท้ายนี่
เออ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอกาสสุดท้ายแล้วมึงอธิบายมาให้หมดอะไรเงี้ย
<laughs> ผมรู้สึกว่าภาคนี้ความยิ่งใหญ่ผมชอบนะ
อืม
ความยิ่งใหญ่ของ แม่ของไอ้พระพทีนเนี่ย
อืม
พอมันจะเถลิงอำนาจแล้วกันยิ่งใหญ่ใช้ได้ว่ะมันเอาอยู่ว่ะอะไรเงี้ยชอบถือว่าชอบพระพทีน
มันก็ต้องนับถืองานดีไซน์นะเพราะบางอย่างภาพบางอย่างมันตะการตามาก
เออ เออมันยิ่งใหญ่อย่างวะ
มันยิ่งใหญ่มาก
เออ
กองทัพอะไรเงี้ยนะ
เออ
หรือแม้แต่แบบห้องพักอะไรนะ throne room เลยแล้วก็โอ้โหแบบ
เออ
ทุกอย่างดีไซน์แต่ ไอ้บัลลังก์เนี่ยเขามีเกร็ดว่านี่เป็นดีไซน์เก่าตั้งแต่ภาคเก่านะแต่ไม่เคยได้ใช้
อ๋อเหรอ
บัลลังก์ของจักรพรรดิเงี้ยเพิ่งมาโผล่ครั้งนี้ครั้งแรกแต่มันรู้สึกว่างานดีไซน์พวกนี้มันเสริมไง
อืม
มันเสริมให้แบบอลังการ
เออ เออ
ฉากรบ ฉากต่อสู้ด้วยยานอวกาศอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่ายังรู้สึกว่า ฉากรบในอวกาศยังสู้ Rogue One ไม่ได้นะแต่ถือว่าก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากด้วยพล็อตเรื่องที่มันเสริมอ่ะ
อืม ยิงเออ อ่า
มันคือโอกาสสุดท้ายที่จะโชว์แล้วอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็โชว์จริงๆมันทำได้จริงๆ
คือผมไม่ได้โตมากับ Star Wars
อืม
มัน ชาติกำเนิดผมเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
อืม
เราคือกำเนิดมากับมาเวลอะอารมณ์หนึ่งของมาเวลคือพอ Avenger Endgame มันจบอะ
อืมอืม
ความรู้สึกมันเหมือนแบบ เหมือนเอ็นบอกอะอิ่มแล้วแบบอุ่นละ
อืม อืม
Star Wars มีอารมณ์นั้นไหม
คือจริงๆดูสนุกนะ
อืม
แล้วมันก็ตอบสนอง ความคิดของแฟนๆหลายๆอย่างคำถามอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่มันรู้สึกว่ามันบีบอัดมากไป
อ่า
มันรัวไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบพยายามจะให้จบในภาคนี้ให้ได้อะ
อ่า
ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียไงข้อดีข้อหนึ่งก็คือโอเคสุดท้ายแล้ว เกือบทั้งหมดอ่ะเกือบจะคลี่คลายหมดอ่ะสิ่งที่แฟนเคยสงสัย
อืม
สิ่งที่เคยเป็นทฤษฎีสารพัดทฤษฎีคิดกันมาเนี่ยสุดท้ายมันก็ได้รับการตอบ
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่มันอยู่ในหนังภาคเดียวอ่ะมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่ามันเร่งเกินไปซึ่งบางอย่างเนี่ยยังมองว่า
อืม
คล้ายๆกับว่าเจเจเนี่ย เขาเหมือนมีเรื่องตัวเองให้เล่าอ่ะ
อ่า
เขาควรจะเล่าแยกอีกภาคหนึ่งอ่ะ
อืม
คือ มันกลายเป็นว่าการที่มันมี Last Jedi โผล่มา มันทำให้
อ๋อ
ความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องที่เจเจคิดไว้อ่ะ
อืม
มันหายไป
อืม
แล้วเขาพยายามที่จะ เล่าใหม่อ่ะ
อืม
เหมือนเป็นภาคต่อของ Force Awakens น่ะนึกออกว่า
เออ
โลกของ JJ เนี่ยโลก Star Wars ของ JJ เนี่ยมันยังมี detail เยอะมากที่เขาอยากเล่าแล้วเขาไม่ยอมทิ้งเลย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเขาเลยเอามาใส่ในนี้หมดเลยไง
อืม
มันควรจะเป็น episode อีก episode หนึ่งได้เลยด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยพอว่ามันจำเป็นจะต้องหมดอ่ะ
อืม อืม
มันเลยรู้สึกบีบอัดไปหน่อย
อ่า
ถ้าจะปิดแล้วจริงๆอ่ะสิ่งที่เรา จำได้ติดหูติดตา
อืม
มีอะไรบ้าง
ถ้าเกิดจำได้เหรอ ดาบ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญ
เออ
คือ Star Wars ก็คู่กับการดวลดาบ lightsaber นี่แหละ
อืม
อีกอย่างนะก็คือฉากรบ
อืม
ฉากต่อสู้ในอวกาศ
อื
นะ
อืม
ม
เพราะหลายๆภาคทำได้ดีมากทำได้สนุกมาก
อืม
ทั้ง ภาคเก่าอย่าง A New Hope เนี่ย
อืม
ฉากโจมตี Death Star เนี่ยก็เป็นที่จดจำของคอหนังอยู่
อ่า
ใน Rogue One เนี่ยก็ใช่
อืม
อย่างตอนReturn of the Jedi เนี่ย ก็ถือว่าสนุกตื่นเต้น
อืม
ภาคนี้ก็มี ที่เป็นซีนรบซีนใหญ่อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งความเด่นของ คือมันเป็นหนังอวกาศอ่ะ เป็นสงครามอวกาศอ่ะ
เออ
มันต้องมีการใช้ยานอวกาศ
มันยิงปืน มันต้องยิงปืนดิ
เออ
มันต้องใช้ ยานอวกาศถล่มกันน่ะ
เออ
แล้วก็นี่แหละคือที่ติดตาติดใจนอกจากโดนดาบ lightsaber ก็คือฉากรบกลางอวกาศนี่แหละ
อืม อืมอืม
ที่ทำได้สนุกหลาย
อืม
เออรู้สึกอย่างสมมติภาคนี้นะในความรู้สึกคือถึงแม้มันจะมี
ภาคเหมือนกัน
lightsaber มันจะมีไอ้พวกทั้งฝ่ายซิธกับฝ่ายเจไดสกายวอล์กเกอร์เนี่ย
อืม
แต่ผมก็ยังชอบดูยาน
สู้กัน
มันยิงกันว่ะมันสนุกว่ะมันอยู่บนฟ้าแล้วอลังการว่ะมันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวภาพที่มันเป็นแอคชั่นอย่างการประชุมสภาของเจ้าหญิงอมิดาลาจากนั้นก็ยังติดตาเราอยู่
เออถือว่าเสน่ห์ของไอ้การความเป็นการเมืองเงี้ย
อืม
ชอบนะชอบความเสน่ห์ความเป็นแบบว่าการกดดันกันอะไรเงี้ยในพวกการเมืองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยไอ7 8 9น้อยลงเลยนะ
เออฮะถือว่า
1 2 3 4 5 6นี่จะหนักกว่านี้อีกนะ
หนักมากหนักมาก
มันพูดถึงเรื่องของอำนาจการโหยหาอำนาจการขึ้นเป็นใหญ่
เออ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเรื่องพวกนี้มันชัดเจนอยู่ในภาคเก่าๆอะไรเงี้ย
อืม
ภาคใหม่ๆเนี่ยมันโดนแทนด้วยตัวละครมากกว่า
อืมอืม
มันไม่ได้เน้นไปที่ระบบเหมือนภาคเก่า
อ่า
ที่ต้องมีการปกครองมีหัวหน้ามีลูกน้องมีอะไรเงี้ย
นะ
อีกตัวหนึ่งก็ทุกคนก็ยังรู้ว่ามันเป็นแค่เพียงของเล่นแต่ก็ต้องมีก็คือพวกหุ่นกระป๋องต่างๆ
อืม อย่าดูถูกพวกดรอย
อย่าดูถูกพวกดรอย
เออ iOS อย่าดูถูกพวกดรอย
เออ
ไม่ใช่ ก็อันนี้ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เด่นนะพวกงานดีไซน์พวกหุ่นยนต์พวก
อืม
พวกง่ายว่าของเล่นนั่นแหละถูกแล้ว
เออเออ
ที่จะ เรียกตังกูได้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่านอกจากที่ว่างานดีไซน์ที่มันสวยมันแปลกตาแล้วนะมันก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ดี
อ่า อืม
ตัวละครบางตัวเป็นตัวละครสำคัญด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งมันก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วงานดีไซน์ก็คือขายได้อีก
อืมอ่ะคะแนนให้
ให้ที่8
8 คะแนน
โอ้โห สำหรับเรานะ
อืม
หนังมันถ้าดูมุทนวัยเด็ก ที่เห็น
อืม
เครื่องบินยิงกัน
เออ
แล้วมีแสงเลเซอร์ก็คุ้มแล้วแล้วคีปอารมณ์นั้นไว้มาจนถึงทำอารมณ์ได้จนถึงทุกวันนี้มันโอเคสำหรับเราแล้วเราก็กลับไปดูเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งตอนที่เรามีจินตนาการก็ให้อยู่ที่9
อืม อืม รู้สึกว่าอ่ะก็ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปตาม Star Wars ไม่ได้ผมมายังรอ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเปิดจักรวาลใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆไตรภาคใหม่ๆผมมาโอเค
อืม อืม
แต่กับไอ้ Skywalker Saga เนี่ยมันเฉพาะกลุ่มไปหน่อย
อืม
แต่กลุ่มใหญ่แล้วกัน
<laughs>
<laughs> เฉพาะกลุ่มไปหน่อยฉะนั้นผมก็ให้ที่ 7.5 ครับ
อืม
คืออันนี้ในส่วนตัวคือ มันดำเนินเรื่องเร็วอย่างที่บอกมันใส่หลายอย่างมันเร็วปุ๊บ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 
อืม ใช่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 
แล้วคนใหม่ๆมันทำอารมณ์ได้ยาก
อืม
เหมือนแต่ว่าถ้าคนเก่าๆอ่ะเขาจะไขเปราะปุ๊บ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 แล้วเขาไขได้เร็ว
ใช่ใช่ก็จะ
ซึ่งถ้าเกิดเขาไขได้เร็วเนี่ยมันก็จะสนุกแบบ
อืม
ติ๊ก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 สนุกตามเบี้ยบ้ายรายทางแต่คนใหม่ๆเนี่ย
อืม
เราเข้าใจแหละว่าเขาดำเนินเรื่องเร็วมันมีอะไรให้ไขเยอะแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าไม่ได้อินหรือไม่ได้รู้เรื่องราวหรือไม่ได้ค่อยได้ติดตามอะไรแล้วไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแฟนของจุดเล็กๆหลายๆจุดที่เขาใส่เข้ามา ก็จะพลาดเลย
ใช่
อะไรอย่างนั้นก็ถ้าเป็นแฟนเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าไม่ใช่แฟนเนี่ยก็นิดนึงแล้วกันผมให้ที่
อืม อืม
7.5 ครับ
คือส่วนเนี้ยยังมองว่าตอนที่ Force Awakens ฉายเนี่ย ยังรู้สึกว่าไม่ใช่แฟนก็ได้นะ
อ่า
หนังเปิดตัวละครใหม่
เออผมรู้สึกว่า Force Awakens ไม่ใช่แฟนก็ได้
เปิดโลกใหม่ๆเปิดเหตุการณ์ใหม่ๆซึ่งมันทำให้หนังดูสนุกได้ทั้งคนรุ่นใหม่และคนที่ไม่เคยดู
อืม
Star Wars เลยก็ได้นะ
อ่า
มาถึงดู Force Awakens ก็เข้าใจเลยอ่ะ
อืมอืม
แล้วหนังก็มีเนื้อเรื่องของตัวเองชัดเจน
อืม
ซึ่งตอนนั้นยังมองว่าโอเคต่อไปเนี่ยโลก Star Wars มันจะไปไกลกว่าเดิมแล้วล่ะ
อืม
แต่พอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตั้งแต่ภาค Last Jedi แล้วล่ะที่รู้สึกว่าโห แบบเอาใจแฟนอย่างเดียวเลย
เออ
สิ่งต่างๆ detail ตัวละครต่างๆ detail ในเรื่องต่างๆเนี่ย โดนดึงมาจากซีรีส์โดนดึงมาจากนิยายที่อ่ะ
อืม
ถึงจะเป็นแฟนหนังบางทีก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำมันทำให้เกิด2กระแสไงว่าส่วนหนึ่งคนที่เป็นแฟนเก่าๆก็โอเคยังชอบอยู่เพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ทิ้งสิ่งที่สร้างสรรค์กันมาตลอด40ปีอะไรเงี้ยแต่แฟนใหม่ก็จะแบบอะไรว่าพูดถึงอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณพูดถึงในหนังเนี่ยเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
อืม อืม เออ อืม
ไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรมาก่อนเลยอะไรเงี้ย
อืม
แถมยังต้องอ้างอิงถึงอะไรก็ไม่รู้เมื่อ40 ปีที่แล้วอีกต่างหากอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสีย
เออ เออเออ อืม
แต่ ยังชื่นชม Force Awakens ว่า Force Awakens เนี่ยเป็นภาคที่ผสมได้ดี
อืม
การเชื่อมโยงบางอย่างเนี่ย มีไว้ให้เพื่อคนไปตาม
อืม
แต่ว่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เนื้อเรื่องใหม่
อืม
บทสรุปสำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยตาม Star Wars เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางก็ได้
เออ เออเออเรื่องนี้มันถูกเล่ามานานแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเกิดไม่ขมวดสักทีเนี่ยมันก็จะแบบ
จะยืดเยื้อไปหน่อย
เยอะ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 ไปไหนอะ
เออ มึงตัวละครก็มีทั้งหลายตัวที่เป็นตัวเดิมหมดเลยมันแบบถ้าไม่ขมวดสักทีมันก็แบบอืม
คือ มันก็มี2อย่างก็คืออย่างที่บอกว่าตอน Force Awakens เนี่ยพอมันเซตตัวละครใหม่เนี่ยคุณก็สามารถสร้างสรรค์ ตัวละครฝ่ายร้ายตัวใหม่ หรือโลกใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆได้อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องย้อนกลับมาว่าโอ้ยศัตรูตั้งแต่รุ่นทวดอะไรเงี้ยมันก็เยอะไป
เออ อืม เออ
เยอะ
หน่อย
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรสุดท้ายแล้วมันคือแบบอ๋อมันคือตอบคำถามของแฟน
อืม
ที่รอคอยมา40กว่าปีเนี่ยโอเคตอนนี้ได้คำตอบชัดเจนแล้วใช่ไหมพอใจแล้วหรือยัง
ปิดสักทีเหอะกูจะได้ตายตาหลับ
เออ
อะไรประมาณนี้
เออนะอารมณ์มันคงจะเหมือนแบบ เหมือน รู้แล้วว่าวันพีซจะจบยังไงอ่ะมันคงแบบ
ประมาณนั้นอ่ะ
เออมัน
มีความสุขอ่ะ
เออก็สมการรอคอยของแฟนเขาแหละอย่างน้อยก็จบขมวดได้ก็โอเค อ่ะฉะนั้นสิริรวมคะแนน doc หนัง ก็อยู่ที่ 8.1 คะแนนครับ เป็นคะแนนจาก doc หนังตามจริงแล้วเรื่องนี้แฟนยังไงก็ดูแล้วก็คงมีเรื่องคุยกันเยอะอีกแหละแล้วก็ถ้ามีอะไรก็มาพิมพ์คุยกันในคอมเมนต์ได้ชอบไม่ชอบ คิดเห็นส่วนไหนอะไรยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็มาคุยกันในคอมเมนต์เราได้ก็ ถ้ามาเม้นก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย doc หนังนะครับทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube กด DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังจะเจอทั้ง2ช่องทางแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่าไปกดกระดิ่งด้วยครับจะได้รับการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
เข้าด้านมืดแล้วผม